สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ ทุกเช้าเราพบกันครับให้พระวจนะพระเจ้าเป็นกำลังของเรา พระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยห้าบอกว่า พระวจนะพระเจ้านั้นเป็นเหมือนโคมส่องเท้าของเรา และพระวจนะพระเจ้า เป็นความสว่างแก่ทางของเรา ทางในการดำเนินชีวิตครับ นะด้วยเหตุนี้ครับพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกานะครับบทที่ห้าข้อสี่จึงบอกว่า เราทั้งหลายไม่ได้อยู่ในความมืดอีกต่อไปครับ เราอยู่ในความสว่างของพระเจ้า ถ้าเราอยู่ในความสว่างของพระเจ้า วันนั้นหรือวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น จะไม่ได้มาเหมือนอย่างขโมยในชีวิตของเราครับ ขอบคุณพระเจ้าและวันนี้ครับพี่น้องครับเราอ่านพระเจ้าพระเจ้าในพระธรรมเยเรมีย์บทที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองและสี่สิบสาม วันนี้พี่น้องจะมาสุด กับคำว่าไม่เชื่อฟัง นะเรียกว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวของความไม่เชื่อฟังของอิสราเอลเลยทีเดียวนะครับ สุดๆจริงๆเป็นอย่างไรไปดูด้วยกันครับ ในเยเรมีย์บทที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นเรื่องราวของฆาตกรเจ้าเล่ห์คนหนึ่งครับชื่อ อิชมาเอล และเป็นการปูเรื่องครับของชายที่ชื่อว่าโยฮันนันครับย้อนไปเมื่อวานนี้ครับในบทที่สี่สิบ เราจะเห็นว่าตั้งแต่กษัตริย์บาบิโลนนะครับเนบูคัดเนสซาร์ได้กวาดต้อนนะครับประชาชนเผาเมืองและฆ่าโอรสของกษัตริย์เสเดคียานั้น แล้วก็ควักดวงตากษัตริย์เสเดคียาพาเสเดคียาไปเป็นเชลยอยู่ที่บาบิโลน แล้วหลังจากนั้นครับก็เหลือเชลยหมู่หนึ่งคนยากคนจนอยู่ใช่ไหม กษัตริย์บาบิโลนก็เลยตั้งเกดาริยาขึ้นมา เกดาริยาคนนี้เป็นตัวแทนของบาบิโลน คอยดูแลคอยปกครองเมือง ทำหน้าที่เหมือนผู้ว่าราชการเมือง นะครับ พอ นะครับพอขึ้นเป็นผู้ราชการเมืองปรากฏว่าแม่ทัพนายกองก็เตือนครับท่านเกดาริยา ระวังนะมีคนจะลอบสังหารท่าน เกดาริยาบอกว่าโอ้ยเหตุการณ์เหล่านี้ไม่เกิดขึ้นหรอกเพราะว่า ทหารบาบิโลนอยู่กับเรา จะคอยดูแลเราปกป้องเราและเราก็มีกองทหารอยู่เราจะไปกลัวอะไรเหตุการณ์เหล่านี้เป็นไปไม่ได้ไม่เกิดขึ้นหรอกนะครับ พอมาถึงบทที่สี่สิบเอ็ดครับ แนะนำตัวชายที่ชื่อว่าอิชมาเอลฮะ อิชมาเอลคนนี้เป็นเชื้อพระวงศ์ฮะก็มีความเป็นไปได้ว่า อิชมาเอลคนนี้ มีความอิจฉาริษยามีความน้อยเนื้อต่ำใจและมีความหมั่นไส้ เกดาริยาครับเพราะตัวเองเป็นเชื้อพระวงศ์ตัวเองน่าจะเป็นคนที่ปกครองเมืองแทนเกดาริยาแต่ทำไมเป็นเกดาริยาเพราะฉะนั้นอย่าอยู่เลยตายซะเถอะนะครับ ดังนั้นตัวอิชมาเอลครับก็แซงไปครับเห็นเกดาริยากำลังรับประทานอาหารอยู่นะครับอยู่ที่มิชปาอิชมาเอลก็เลยเข้าไปทานอาหารด้วยครับ ทำไมอิชมาเอลจึงได้ไปทานอาหารกับ เกดาริยา ก็บอกว่า ก็เพราะเป็นธรรมเนียมครับเป็นธรรมเนียมของคนที่นั่นครับเป็นเรื่องของการสร้างมิตรภาพนะครับเป็นเรื่องของการต้อนรับแขกแปลกหน้าเป็นธรรมเนียมของคนยิวฮะ ดังนั้น พอเกดาริยา รับอิชมาเอลมากินอาหารด้วยอิชมาเอลเลยใช้โอกาสของอาหารมื้อนั้นนะครับลุกขึ้นฆ่าเกดาริยากับบรรดาข้าราชการทันทีครับ ตายนะฮะ ดังนั้นอิชมาเอลก็กับพวกคนยูดาห์ทั้งหมดก็ยังอยู่ที่มิชปาอยู่ครับ หลังจากนั้นฮะ ยังไม่มีใครรู้ว่าเกดาริยาผู้ว่าราชการเมืองตายนะ ปรากฏว่ามีชายแปดสิบคนนะครับมาจากเชเคมมาจากชิโลมาจากสมาเรียจะไปไหนครับจะไปนมัสการพระเจ้าที่พระวิหารของพระยาเวห์ฮะ นะพานำธัญญะ ธัญพืชมานะครับนำกำยานมดยอบมาจะไปนมัสการพระเจ้า ตัวอิชมาเอลครับก็แกล้งนะ แกล้งตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนะฮะร้องห่มร้องไห้ไปหาบอกว่ามาเลยเชิญเข้ามาหาเกดาริยาเถอะโอ้โหพวกนั้นก็ดีใจสิครับเกดาริยาเป็นผู้ว่าราชการเมืองใช่ไหมเชิญพวกเขาไปก็ตามไปสิครับพอตามไปแล้วเป็นไงฮะ อิชมาเอลก็เลยฆ่าครับฆ่าทั้งหมดเลยครับ เจ็ดสิบคนครับเหลืออีกสิบคนฮะ อีกสิบคนไม่ตายเพราะว่าโอ้พวกเรามีข้าวสาลีนะครับโอ้โหใช้ความฉลาดนะมีข้าวสาลีข้าวบาเล่มีน้ำมันมีน้ำผึ้ง นะอย่าฆ่าเราเลยนะเราซ่อนสิ่งเหล่านี้อยู่นะถ้าไม่ฆ่าเราที่เราจะเอาให้นะครับ คนสิบคนนั้นก็เลยรอดชีวิตครับ พอหลังจากนั้นครับ นะอิชมาเอลก็จับ ศพพวกนี้นะครับเจ็ดสิบคนนะครับโยนนะฮะเป็นที่เก็บน้ำขนาดใหญ่ซึ่งกษัตริย์อาสาได้สร้างไว้ นะพอโยนจนเต็มหมดนะครับ อิชมาเอลก็จับคนที่เหลืออยู่ในมิชปาที่เป็นเฉลยนะครับคนที่เหลืออยู่นะฮะคนที่หลงเหลืออยู่มีทั้งพวกราชธิดาประชาชนนะครับ คนต่างๆ ที่เหลืออยู่นั้น นะ ที่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์มอบให้กับเกดายาคอยดูแล นะ อิชมาเอลก็จับเฉลยพวกนี้ครับพาไปไหนครับพาไปหาคนอัมโมนฮะ ทันใดนั้นครับ โยฮานันครับ โยฮานันคนนี้กับบรรดาสมัครพรรคพวกกองทหารนะ ก็ได้ข่าวทราบเรื่องราวข่าวร้ายเกี่ยวกับการฆาตกรรมเหล่านี้ ก็ พาทหารไปหมู่หนึ่งครับไปตาม ไล่ล่าอิชมาเอลครับปรากฏว่าไปทันที่เมืองกิเบโอนครับก็เลยปะทะกันที่นั่นฮะ นะปรากฏว่าอิชมา อิชมาเอลนะครับน่าจะมีกำลังน้อยกว่าก็หนีล่นไปครับ อิชมาเอลพร้อมกับพวกเหลือแค่แปดคนก็หนีไปฮะ นะ เฉลยเห็นโยฮานันขึ้นมาโอ้โหตะโกนเฮ้เฮ้เฮ้โอ้มีคนมาช่วยเราแล้วทหารมาช่วยเราแล้ว นะครับ อิชมาเอลเห็นท่าไม่ดีครับวิ่งหนีครับหนีไปร่วมกับคนอัมโมนฮะ นะครับหลังจากนั้นครับ โยฮานัน กับเฉลยนะครับคนที่เหลืออยู่นะ พากันกลับมาที่มิชปาครับ พอพากันกลับมาที่มิชปาแล้วนะครับโอ้โหทีนี้ เหลืออยู่ไม่ได้แล้ว นะถ้าอยู่แล้วเสี่ยงชีวิตแน่ๆไหนจะบาบิโลนนะไหนจะพวกโจร ไปอียิปต์ดีกว่า นะครับ ดังนั้น เขาทั้งหลายเหล่านี้นะครับโดยการนำของโยฮานันมีความตั้งใจจะพาเฉลยและคนที่เหลืออยู่ทั้งหมดนะฮะ ไปไหนฮะ ไปอียิปต์ครับ จะไปทำไมที่อียิปต์ นะ พี่น้องครับนี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น ในบทที่สี่สิบสองครับ บรรดาหัวหน้ากองทหารนำโดยโยฮานันนะครับ รวมทั้งสมัครพรรคพวกผู้น้อยผู้ใหญ่พากันไปหาผู้เผยพระวจนะเยเรมีครับ ไปทำไมครับ ไปให้เยเรมีกราบทูลพระเจ้าให้ว่า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาว่าโอ้พวกเราเหลือกันน้อยอยู่แค่นี้เนี่ยทำยังไงดีเหลืออยู่แค่หยิบมือนึง นะถ้าบาบิโลนไม่พอใจนะเป่าพูดเดียวเราตายแน่ๆเลย ก็เลยไปขอความมั่นใจจากพระเจ้า ว่าจะไปยังไงดีพี่น้องครับจริงๆเขาตั้งธงไว้แล้วไหมตั้งธงก่อนหน้านี้ไหมว่าจะไปไหนตั้งธงไว้แล้วจะไปอียิปต์ และจะมาอธิษฐานกับพระเจ้าทำไม พี่น้องครับคนเหล่านี้อธิษฐานกับพระเจ้าถามว่ามีอะไรหลอกลวงพระเจ้าได้บ้างพระเจ้าไม่รู้ในจิตใจเขาเหรอ โอ้พวกนี้นะครับ ไปหาเยเรมีแล้วบอกว่าขอให้ทูลกับพระเจ้าเดี๋ยวว่าให้ให้พระองค์ทรงสำแดงหน่อยว่าพวกเราจะไปทางไหนดีและพวกเราจะทำยังไงดี เยเรมีบอกโอเคได้ยินแล้วเดี๋ยวจะทูลกับพระเจ้าให้นะ นะว่าพระองค์จะตอบประการใดเดี๋ยวพระองค์ตอบแล้วจะมาเปิดเผยให้กับพวกท่านทราบ โอ้โหพวกนั้นได้ยินพอเยเรมีพูดปุ๊บเป็นไงครับแม่ บอกให้เยเรมีมั่นใจแล้วว่า ขอพระเจ้าทรงเป็นพยานเถอะ ขอให้พระองค์ทรงต่อสู้เรา ถ้าเราไม่ทำตามพระตามพระวจนะของพระองค์ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เราจะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า นะครับ ถ้าเป็นการดีต่อเราเราก็จะฟังเป็นการร้ายต่อเราเราก็จะฟัง และเราก็จะทำตามด้วย ถ้าเราไม่ทำตามนะขอให้พระเจ้ามาต่อสู้เราเลยโอ้โหพี่น้อง แม่มันช่างกล้าพูดเนาะ นะครับ ทีนี้นะครับพี่น้องครับพระเจ้าไม่ได้ตอบเลยนะผ่านไปสิบวัน แม่ทำไมต้องสิบวันครับพระเจ้าไม่ตอบเลยเหรอพระเจ้าได้ยินไหมได้ยินครับแต่สิบวันเนี่ยข้าพเจ้าเชื่อว่า พระเจ้าคงจะให้พวกเขาเหล่านั้นนะทำไมครับสำรวจตัวเองนะพูดอะไรออกไป กลับใจแท้เถิด นะครับเยเรมีก็เรียกบรรดาประชาชนนะมารวมกันนะแล้วก็บอกครับ พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า ถ้าพวกเจ้าอยู่ที่นี่ต่อไปนะครับอยู่ในดินแดนที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้เนี่ยคือมิชปานะเยรูซาเล็มเนี่ย พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะสร้างพวกเขาขึ้นใหม่พระเจ้าจะปลูกเขา และพระเจ้าจะไม่ถอนเขา นะครับ อย่ากลัวคนที่เจ้ากลัวเลยอย่ากลัวบาบิโลนอย่ากลัวโจร อย่าไปกลัวเขา นะครับ ถ้า พวกเจ้าไม่อยู่ในแผ่นดินนี้ และไม่ยอมเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าแล้วก็ อือหือ สิ่งที่เจ้ากลัว ดาบที่เจ้ากลัวจะตามเจ้าไปถึงอียิปต์ โรคภัย ความกันดารอาหารจะตามเจ้าไปที่อียิปต์ แล้วคนที่ไปอียิปต์จะไม่เหลือรอดกลับมาเลยแม้แต่คนเดียว นะครับ และพระเจ้าย้ำอีกนะ พระองค์จะเทความโกรธของพระองค์เทพระพิโรธของพระองค์ลงเหนือเยรูซาเล็ม นะครับลงเหนือยูดาห์ พระพิโรธเดียวกันนั้นจะเทลงเหนือบรรดาคนเหล่านั้นที่ไปอียิปต์ด้วย นะ พระเจ้าบอกว่ายูดาห์เอ้ยอย่าไปเลยอียิปต์นั่น จงรู้เถอะว่า วันนี้ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเจ้า วันนี้พระเจ้าขอให้ท่านฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าพี่น้องครับผมถามพี่น้องหน่อย ถ้าพี่น้องเป็นพวกเขาเหล่านั้น นะผู้เผยพระชนะเยเรมีย์บอกอย่างนั้น พี่น้องจะกล้าไปอียิปต์หรือไม่กล้าไป ตอบ <laughs> เชื่อว่าร้อยละร้อยเปอร์เซ็นต์ของพวกเราอ่ะไม่มีใครที่จะกล้าหือไปอียิปต์หรอก ใช่ไหมครับ ใครจะไปกล้า ถ้าผู้เผยพระชนะบอกแบบนี้ พี่น้องเดี๋ยวมาดูครับโยฮานาว่ายังไง พอถึงบทที่สี่สิบสามครับหลังจากเยเรมีได้กล่าวพระวจนะของพระเจ้าให้กับบรรดาพวกเขาทั้งหลายนะโดยเฉพาะโยฮันนาคนที่เป็นผู้นำมีปากมีเสียงเนี่ยนะครับ บอกไปทั้งหมดแล้ว ปรากฏว่าพวกนั้นครับ ทั้งอาซาริยานะครับโยฮันนัน โอ้โหพูดจาโอหังกับเยเรมีครับ บอกไงท่านโกหก พระเจ้าของเราไม่ได้ใช้ท่านมาพูดว่าอย่าไปอียิปต์หรืออาศัยอยู่ที่นั่นพระเจ้าไม่ได้พูดท่านพูดเอง พี่น้องครับเขากำลังบอกว่าใครโกหก เยเรมีเป็นผู้เผยพระชนะพระเจ้าใช่ไหม เขากำลังบอกว่าพระเจ้าโกหกกับเขา เขาบอกว่า เยเรมีนะครับไม่ต้องการให้เขาไปที่อียิปต์ต้องการให้เขาอยู่ที่นี่เพื่อบาบิโลนบาบิโลนจะมากวาดต้อนพวกเขาไปเป็นเชลย โถคิดได้เนาะถ้าเขาถูกกวาดต้อนเขาถูกกวาดต้อนไปตั้งแต่รอบหนึ่งรอบสองแล้ว พระเจ้าไม่ปล่อยไว้หรอก นะครับ คนพวกนี้ครับ ดื้อรั้นครับไม่ฟัง คือไม่ ผมไม่รู้จะพูดว่าไงพี่น้องครับ เราเราเห็นแบบนี้แล้ว เห็นพระเมตตาพระเจ้าจริงๆนะอันดับแรกเลย อันที่สองคือเห็นความดื้อดึงอย่างสุดๆของชนชาตินี้ครับ ถามว่าคนพวกนี้จะไปอียิปต์ไหมพี่น้อง ไปครับ นำโดยโยฮานันครับไปครับพาคนยูดาห์ที่เหลืออยู่ฮะคนที่บรรดากษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์มอบไว้ให้กับเกดาริยาผู้ว่าราชการเมืองคอยดูแลอยู่นะ พาทั้งหมดนะครับไปที่อียิปต์ครับ ไปที่เมือง ทาปานเฮสครับ นะครับนครนาปานเฮสนครก็ชื่อว่าเป็นเมืองใหญ่นะฮะ ปรากฏว่า เยเรมีไปด้วยครับ เอ้าเยเรมีพระเจ้าบอกไม่ให้ไปแล้วเยเรมีไปทำไม พี่น้องครับเยเรมีเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เขาเป็นตัวแทนพระเจ้าเป็นเหมือนผู้เลี้ยงแกะครับเขาห่วงใยแกะของพระเจ้า เขาตามไปด้วยครับนะ พอไปถึงที่เมือง ทาปานเททาปานเฮสแล้วเนี่ย พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าจงเอาหินก้อนใหญ่ๆไว้ในมือเจ้า แล้วซ่อนไว้ในใต้ทางเดิน นะ แล้วบอกกับพวกเขาว่า พระองค์จะนำกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์แห่งบาบิโลนและกองทัพบาบิโลนนั้น นะครับและพระองค์ทรงบอกว่า เนบูคัดเนสซาร์ผู้รับใช้ของเรานะครับ เนบูคัดเนสซาร์จะมาตั้งบัลลังก์บนก้อนหินนี้ที่เราซ่อนไว้ นะครับ เนบูคัดเนสซาร์จะมาโจมตีแผ่นดินอียิปต์ หนีมาอียิปต์ดีนักเอานำความซวยมาหาอียิปต์เลย นำโรคระบาดมาให้อียิปต์นะครับ ดังนั้น ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ในวิหารของพระอียิปต์ต่างๆเนบูคัดเนสซาร์จะเผาจะกวาดเรียบ ครับ พี่น้องครับ จริงๆแล้วนะถ้าเรามองมองดูในโลกฝ่ายวิญญาณนะ พระเจ้าพระองค์ทรงกำจัดรูปเคารพตั้งแต่ในนะฮะ ใน อาณาจักรยูดาห์ และลามไปถึงอียิปต์ด้วยครับ ยูดาห์นะครับบาบิโลนทำลายเรียบนี่จะไปอียิปต์ด้วยครับ แต่พี่น้องครับทั้งนั้นทั้งนี้สิ่งที่เราเห็นคือ ความดื้อดึงของชนชาตินี้ครับ เรื่องราวของโยฮันนันนะ เรามีบทเรียน อันแรกเลยนะครับ และอีกมีอีกมากมายหลายอย่างแต่ว่าอยากจะยกเรื่องหนึ่งก็คือว่า โยฮันนันคิดว่า ผู้เผยพระวจนะพระเจ้าคิดผิด สิ่งที่พระเจ้าบอกเป็นเรื่องที่ผิด ตัวเองถูกพระเจ้าผิด หลายครั้งนะครับ ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ย เราหลงลืมและเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง โยฮานันมีธงอยู่แล้วครับว่าอยากจะไป แล้วอธิษฐานกับพระเจ้า ขอให้พระเจ้า support ในสิ่งที่เขาจะทำ แทนที่จะแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าอย่างจริงจัง เปล่าเลยครับ แสวงหาคำตอบที่จะมา support ความคิดจิตใจและความประสงค์ของเรา มันเป็นเรื่องที่ ไม่ถูกต้อง ชีวิตของเรา พระเจ้าต้องเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิต ไม่ใช่ตัวเราเป็นศูนย์กลาง เมื่อไรก็ตามนะครับที่เราทำตามใจตัวเองพี่น้องที่รักครับ จำไว้เลยฮะ หายนะรออยู่ข้างหน้าครับ ถ้าท่านตามตามน้ำพระทัยพระเจ้า มันจะฝืนกับเนื้อหนังของท่านมันจะฝืนกับความรู้สึกของท่านมันจะรู้สึกยากรู้สึกลำบาก เหมือนกับโยฮานันเหล่านี้คนเหล่านี้ นะครับพอฟังสิ่งที่ไม่ถูกใจตัวเองบอกเลยครับผู้รับใช้พระเจ้าพูดผิดหลายครั้งบางคนนะครับไปฟังเทศน์ฟังธรรมในโบสถ์วันอาทิตย์ พอสิ่งที่ ผู้เทศนาเทศ นะครับ มันจะมีตะกอนฮะ ขออภัยมีกรองฮะกรองกรองชั้นหนึ่งก่อน อะไรที่มันตรงกับความคิดของเราเขารับฮะรับ แต่อะไรที่ไม่ตรงกับความคิดของเขา เอาออกไปเอาออกไปไม่ใช่ แบบนี้นะครับแสดงว่าไม่ยอมรับน้ำพระทัยพระเจ้า นะครับขอพระเจ้าช่วยเราครับ และข้อคิดอีกเรื่องหนึ่งฮะ โยฮานัน เราได้รับบทเรียนมากมายจากโยฮานันในวันนี้ โยฮานันเป็นผู้นำนะครับเป็นผู้นำ มีความกล้าไหมมีความกล้ามากเลยครับ เอาตัวเองไปไล่ล่าอิชมาเอลไปเอาเชลยกลับมามีความกล้ามากครับ มีความกล้าหาญ แต่ ไม่มีความกล้าเพียงพอที่จะยืนหยัดในความถูกต้อง กับพระเจ้า เรื่องที่น่าจะกล้าแต่กลับกลัว กลัวที่จะวางใจพระเจ้าที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้เขาอาศัยอยู่ในแผ่นดินยูดาห์ กลัว ในสิ่งที่คิดว่าบาบิโลนรู้ว่าเกดาริยาตายแล้วจะกรีธาทัพมาจัดการกับพวกเขา กลัว ในสิ่งที่ไม่ควรกลัว กลัวทุกอย่างยกเว้นกลัวพระเจ้า ท่านที่รักครับอย่าให้เราเป็นแบบนั้นนะ ขอพระเจ้าเมตตาให้ใจของเรา นะครับ กล้าในทุกสิ่ง แต่กลัวพระเจ้า นะครับ ให้เราได้เป็นคนที่พระเจ้าทรงพอพระทัย อย่าไปเหมือนคนเหล่านี้ เมื่อพระเจ้าทรงมีพระประสงค์สิ่งใดในชีวิตของเรา ให้เราเชื่อฟังและทำตาม วันนี้พระเจ้าทรงปรารถนาให้เราทั้งหลายนั้นมีชีวิตเหมือนดังพระเยซูคริสต์ เราทั้งหลายจงเชื่อฟัง และทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า ให้เราเติบโตขึ้นในความรู้ถึงพระเจ้า ให้เราเปลี่ยนแปลงลักษณะชีวิตเราให้เหมือนกับพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ โดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าในยุคสมัยนี้ครับ ท่านที่รักครับ หลายครั้ง ที่พระเจ้าบอกว่าเราอย่า แต่เรากลับกล้า หลายครั้งที่พระเจ้าสั่งให้เรากลัว แต่เรากลับกล้าในเรื่องเหล่านั้น ขอพระเจ้าช่วยเราครับ ที่เราจะยำเกรงเกรงกลัวพระเจ้าด้วยตัวสั่น ไม่กล้าที่จะทำบาปไม่กล้าที่จะออกนอกพระประสงค์ของพระเจ้าออกนอกน้ำพระทัยของพระเจ้า ท่านที่รักครับ โยฮันนากับสมัครพรรคพวก เป็นคนที่น่าซื่อใจคด นะครับปิ้นป้อนหลอกลวง ให้เยเรมีทูลกับพระเจ้าแล้วบอกว่าสิ่งที่พระเจ้าบอกมาเขาจะเชื่อฟังทำตามทุกอย่างไม่ว่าจะดีจะร้าย แต่พอเอาเข้าจริงๆทำไหม ไม่ทำครับ ไม่ทำ ถามว่าเขาหลอกพระเจ้าได้เหรอ พระเจ้ารู้ไหมพระเจ้ารู้ ที่รักครับ บั้นปลายเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยววันพรุ่งนี้ มาดูต่อไปครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับวันพรุ่งนี้เราพบกันครับ